ก็สวัสดีครับเพื่อน SAySui Family ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับช่อง SAySui Family Channel กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับต่างๆที่เกี่ยวกับข้อมูลวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับที่น่าสนใจให้เพื่อนได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่อง SAySui Family Channel ของเรานะครับ ก็ขอให้ช่วยกด subscribe นะครับ กดติดตามทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันครับ ก็เริ่มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับ ในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เริ่มจากข่าวแรกกันเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับ ในส่วนของ Canada นะครับ ก็ได้เปิดตัวกองทุน อี ที เอฟ ไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวนะครับจากสำนักข่าว Cointelegraph นะครับ ในส่วนของกองทุนนะครับ Bitcoin อี ที เอฟ นี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองกองทุนด้วยกัน ซึ่งจะสามารถซื้อขายด้วยเงินสกุลดอลลาร์นะครับ ซึ่งสองกองทุนนี้เนี่ยนะครับ ก็เขาได้กล่าวไว้ว่านะครับ ก็จะสามารถที่จะ เข้าไปใช้ในส่วนของการลดหย่อนภาษีต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆสนใจก็เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ในส่วนของ Cointelegraph ได้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการเปิดตัวกองทุนนะครับ Bitcoin อี ที เอฟ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าจะสามารถที่จะดันตลาดในส่วนของนะครับ Bitcoin นะครับให้มีราคาที่ ถือว่านะครับ วันนี้ราคาก็กระเตื้องขึ้นมาทีเดียวนะครับ หลังจากที่ มีเรื่องของ Panic Sell แล้วก็เรื่องของภาวะกดดันตลาดอื่นๆเข้ามานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวที่ใหญ่และก็สนใจมากๆนะครับในส่วนของทาง Canada นะครับฝั่ง Canada นะครับทางการ Canada นะครับ ต่อมานะครับข่าวที่สองนะครับก็ นะครับน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับอย่าลืมว่านะครับ ในส่วนของนะครับ whale หรือว่าวาฬนะครับที่เขาถือครองอยู่ นะครับบิตคอยน์ในโลกนี้เนี่ยมีมากมายนะครับหนึ่งในนั้นนะครับ whale ที่นะครับคอยช้อนเก็บตลอดก็คือ MicroStrategy ก็เขาได้กล่าวว่าตัว Michael Saylor นะครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy เนี่ยเขาได้กล่าวว่าครับเขาได้ซื้อนะครับบิตคอยน์เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เจ็ดพันสองร้อย เหรียญหรือคิดประมาณมูลค่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบ นะครับล้านนะครับล้านเหรียญสหรัฐนะครับล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งทำให้นะครับ ราคานะครับเฉลี่ยบิตคอยน์เขาเนี่ยนะครับลงมาอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ นะครับหมายความว่าราคาเฉลี่ยต้นทุนของเขาเนี่ยถูกลง แล้วก็ทำให้เขาถือนะครับถือบิตคอยน์อยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ก็นี่นะครับตามข้อมูลเลยนะครับก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบิตคอยน์ทีเดียวนะครับซึ่งถือว่ามีมูลค่าสูงมากนะครับที่ประมาณ สองจุดห้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็นะครับ นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับอย่าลืมว่านะครับในส่วนของนะครับตลาด Bitcoin ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในช่วงขาลงใดๆก็ตามนะครับแต่ว่าในส่วนของ whale เนี่ยเขาก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันครับ บี วาย อาร์ เอานะครับเพราะนะก็ออกตัวตลอดว่าช่องนี้เองนะครับก็มากล่าวนะครับมาวิเคราะห์มุมมองนะครับความคิดเห็นให้ฟังแค่นั้นเองไม่ได้ชี้ชวนให้ลงทุนนะครับแต่อย่างใดเพราะนะยังไม่ได้เป็นในส่วนของ financial specialist หรือว่า financial advisor เพื่อนๆก็ใช้ ดี วาย กันเอานะครับก็จะเห็นว่านะครับไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับถ้ามีคนขายก็ยังมีคนซื้ออยู่แล้วโดยเฉพาะวาฬนะครับหรือว่าเวลนะครับใหญ่ๆเขาก็คอยดักช้อนซื้อตลอดอยู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใหม่อะไรนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆเห็นทิศทางว่านะครับไม่ว่าจะราคาจะลงไปขนาดไหนนะครับก็มีคนรอช้อนอยู่นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวที่ใหญ่เหมือนกันนะครับในส่วนของเจ้า Ethereum นะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของเจ้า Ethereum นะครับก็คือทีมพัฒนาของ Ethereum นะครับก็ตอนนี้นะครับ Ethereum จะเข้าสู่นะเขาเรียกว่า Ethereum สองจุดศูนย์ แล้วนะครับก็จะมีการอัปเกรดอัปเดตระบบต่างๆเพื่อทำให้ระบบของเขาเนี่ยมีความเสถียรนะครับมากขึ้นแล้วก็มีความ scale up นะครับสามารถทำธุรกรรมได้เร็วขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะครับแก้ปัญหาต่างๆที่นะครับชุมชนนะครับประสบปัญหาในการใช้งาน Ethereum นะครับก็ในส่วนผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ชักชวนให้นะครับผู้ใช้งานเนี่ยแล้วก็สังคม community ของ Ethereum ทุกคนเข้าไปใช้งานนะครับเพื่อที่จะ test ระบบนะครับซึ่งเขาเรียกว่า The Merge นะครับ The Merge นะครับก็จะได้ test ระบบว่าแนวทางที่เขาจะ launch Ethereum เนี่ยจะเป็นแนวทางไหนนะครับซึ่งถ้าในส่วนของ The Merge ที่เขาเรียกนะครับถ้าทำสำเร็จนะครับเราจะเรียกว่านะครับเป็น Proof of Stake นะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการในส่วนของบล็อกเชนนะครับต่างๆเพื่อนๆก็เข้ามา research หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก่อนนะเราจะไม่กล่าวต่อว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงรายละเอียดเชิงเทคนิคนะครับก็จะไม่ขอกล่าวเชิงลึกนะครับก็มันจะส่งผลยังไงนะครับแน่นอนในส่วนของ Scale Up แล้วก็การทำงานของ Ethereum มันก็จะดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีความเสถียรมากขึ้นนะครับก็ในส่วนของ Ethereum ครับมีคนกล่าวไว้ว่านะครับสำนักบางสำนักเนี่ยเขากล่าวไว้ว่านะครับราคาจะพุ่งขึ้นไปสี่เท่าเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับก็ Ethereum เนี่ยนะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ Ethereum ก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ที่ตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับกำลังบูมมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวตัว Ethereum นะครับก็ต่อมานะครับในส่วนของเกมนะครับเกม เอ็น เอฟ ที Play to Earn เนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับรวมถึงนะครับเนี่ยนะฮะที่ข่าวในสำนักข่าว Cointelegraph นะครับก็ นะครับเขาได้นะครับ จากนะครับจากแหล่งข่าวก็คือ DappRadar นะครับ DappRadar เนี่ยนะครับ บอกไว้นะครับกล่าวไว้ว่าเนี่ยนะครับเมื่อนะครับ กระแส Metaverse นะครับตอบรับนะครับมหาศาลเนี่ยทำให้ทางนะครับ The Sandbox เนี่ยนะครับได้ขายเขาเรียกว่าขายที่ดินนะครับขายที่ดิน ในโลกเสมือนเนี่ยไปแล้วนะครับ ปริมาณนะครับถึงนะครับ หนึ่งร้อยหก million นะครับ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับถูกขายไปแล้ว นะครับเพราะว่ากระแสนะครับ เอ็น เอฟ ที Play to Earn เนี่ยถือว่ากระแสแบบ ตอบรับล้นหลามนะครับ ในส่วนบริษัทใหญ่ partner ดังๆก็เข้ามาร่วมกับ ในส่วนของ เจ้า The Sandbox เนี่ยมากมายเลยนะครับนะครับแหล่งข่าวของ DappRadar เขาก็เข้ามากล่าวไว้นะครับ ก็ตอนนี้ครับ มูลค่าของ The Sandbox เนี่ยก็ขึ้นเป็นโนหนึ่งไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับก็ ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับสมควรที่จะส่งเสริมลูกๆหลานๆนะครับให้เข้าใจเรื่องของการสร้าง เอ็น เอฟ ที นะครับหรือว่า เกมที่เขาเล่นอยู่นะครับถ้ามันเล่นแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับเราเปลี่ยนมาเล่นเกมแบบ เอ็น เอฟ ที Play to Earn นะครับก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับ นะครับลูกหลานของเราได้นะครับเพื่อนลอง ไปติดตามแล้วก็ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็มีคลิปก่อนๆที่น้าทำไปแล้วนะครับมีเกมไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับก็ลองเข้าไปติดตาม นะครับก็ครับข่าวเด็ดๆก็มีประมาณนี้นะครับทำให้นะครับก็มาดูภาพรวมของ ตลาดคริปโตกันบ้างนะครับก็ในส่วนของ Bitcoin นะครับก็ยังหลุดนะครับหลุดมาจาก หกหมื่น เหรียญก็ลงมาลึกทีเดียวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญสหรัฐนะครับโดยภาพรวมนะครับเจ็ดวันก็ลงไปถึง เก้าจุดหก สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ก็อย่างที่นะครับ กล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่าถึงแม้จะลงลึกขนาดไหนครับคนซื้อเขาก็ยังซื้ออยู่นะครับโดยเฉพาะ whale ต่างๆนะครับที่นะครับมีกระสุนนะครับหรือว่ามีเม็ดเงินลงทุนเขากว้านซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นก็ นะครับภาวะตลาดก็จะยังตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นตลาด อ่าไม่เรียกว่าตลาดขาลงนะครับเรียกว่า อ่ามันเป็นแค่น้าเองมองว่าน่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้น นะครับส่วน Ethereum ก็นะครับในส่วนของ Ethereum ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสน นะครับในช่วง ที่ผ่านมาก็ลงมานะครับลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ กล่าวข่าวไว้เมื่อกี้นะครับว่าในส่วนของ Ethereum ก็จะมีเปิดตัว Ethereum สองจุดศูนย์ ก็จะมีแรงบวกส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อย ครับก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนนะครับเหรียญอื่นๆนะครับอันดับสี่ก็จะเป็น Tether นะครับห้า นะครับ ยู เอส ดี ที เนี่ยห้าก็จะเป็นเจ้า Solana นะครับ อันดับหกก็ยังเป็น เอ ด้า นะครับเจ้า เอ ด้า อยู่ นะครับแต่ว่าอันดับที่น่าสนใจก็คืออันดับสิบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับแล้วก็สิบสี่เนี่ยสิบก็กลายเป็น Terra Luna ครับก็แซงขึ้นมานะครับแซงขึ้นมาเรียกว่าแซงทางเรียบเลยนะครับร้อนแรงมากสำหรับ Luna ครับก็บวกสวนกระแสขึ้นมาเลยเจ็ดวันที่ผ่านมาบวกถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจ้า Dogecoin นะครับหมาใหญ่ นะครับแล้วก็มี เอ แว็ก นะครับ เอ แว็ก แล้วก็เจ้าชิบะแล้วก็ตามมาด้วย Polygon นะครับเป็น layer สองของ ทาง Ethereum นะครับ ก็ถือว่ามาแรงเหมือนกันครับมาแรงสุดๆนะครับเดี๋ยวในโอกาสต่อไปก็จะได้มาพูดถึงเจ้า Polygon ให้ฟังนะครับ ว่าทำไม Polygon ถึงมาแรงมากๆนะครับ ก็ภาพรวมตลาดประมาณนี้นะครับ ส่วนในส่วนของกระแสนะครับกระแส Metaverse เราก็ไปดูที่ CoinGecko ครับ CoinGecko Gecko นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้า CoinGecko นะครับ ก็ในส่วนของภาพรวมตลาดนะครับ เอ็น เอฟ ที นะครับ Pay to Earn นะครับ ก็อันดับหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นเจ้า Axie นะ เอ เอส อยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของที่น่าสนใจนะครับ ก็นะครับเนี่ยนะครับ Theta Network นะครับ ก็ขึ้นมานะครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Theta นะครับ เป็น Network นะครับที่เป็น Entertainment นะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมากล่าวในคลิปต่อไปให้ฟังครับว่าเฮ้ยมันน่าสนใจยังไงนะครับกระแส engagement หรือว่า Decentralized เนี่ยมันไปทุกวงการครับ วงการ Entertainment ก็ไม่เว้นนะครับ ทุกวงการนะมันจะมายึดรับทุกวงการ ส่วนเจ้า The Sandbox นะครับ ก็นะครับมาล้างเป็นอันดับสามนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Mana แล้วก็กาลานะครับกาลาก็มาแรงมากๆนะครับ ก็ภาพรวมตลาดนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า billion นะครับ billion นี่คือหนึ่งพันล้านนะครับ ถึงแม้จะลดลงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ จากภาวะตลาดที่มีความผันผวนภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าก็ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อย สี่สิบเก้าจุดห้า billion นะครับ หรือว่าพันล้านเหรียญสหรัฐลองไปหาตามเข้าไปดูว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ก็ฝากกดนะครับ กด subscribe กดติดตามทั้งหมด แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับช่องเรื่องของเราด้วยนะครับ ก็ในส่วนของใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็เพื่อนก็วางแผนการลงทุนให้ดีนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ขอให้นะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ ต้อนรับคริสต์มาสต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมครับผมขอบคุณครับ